สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน แม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาก็พรุ่งนี้ครบ 1 ปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลง ส่งผลกระทบหนักเลยครับต่อเศรษฐกิจไทยและก็เศรษฐกิจทั้งโลกนะครับ ที่เห็นชัดๆก็คือการทำให้ต้นทุนสินค้าเนี่ยมันแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างเรื่องปุ๋ยเองที่มีการจำกัดการส่งออกอันนี้กระทบตรงๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ราคาพลังงานแพงต้นทุนปุ๋ยต่างๆแพงขึ้นมีผลต่อเกษตรกรโดยตรงนะคะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหลายคนบอกว่าพยายามปรับตัวแล้วก็หลายคนบอกว่ายังปรับตัวไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างกระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะไปลดต้นทุนราคาปุ๋ยให้กับเกษตรกรนะคะซึ่งผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำให้ปุ๋ยเคมีราคาแพงขึ้นแล้วก็ทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนนะคะ มาจนถึงวันนี้ทีมข่าวลองไปสำรวจนะคะเรื่องของการขายปุ๋ยเคมีเนี่ยค่ะไปลงพื้นที่ก็พบนะคะว่าตอนนี้แม้ว่าบางส่วนจะเริ่มปรับตัวได้ราคาปุ๋ยเริ่มลดลงบ้างแต่ว่าราคาก็ยังสูงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่จะมีการเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเกษตรกรบอกว่าต้องลดการใช้ปุ๋ยลงเพื่อลดต้นทุนของตัวเองค่ะ ลองไปคุยกับชาวนาในตำบลขุนศรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นช่วงที่ชาวนาช่วยกันหว่านปุ๋ยบำรุงต้นข้าวให้สมบูรณ์หลังจากปลูกข้าวได้ไม่นานค่ะ เขาบอกว่าเขาใช้แรงงานที่เป็นเครือญาติกันเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานนะคะ ชาวนาบอกว่าปีนี้ต้นทุนการผลิตยังคงสูงแม้ว่าราคาปุ๋ยจะลดลงมาบ้างเดิมเขาปลูกข้าว30ไร่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรีย17กระสอบแต่ว่าปัจจุบันลดลงมาเหลือ14กระสอบนะคะถ้าเทียบกับปี 2564 ก่อนเกิดสงครามรัสเซียยูเครนตอนนั้นราคาปุ๋ยอยู่ที่กระสอบละ 600-700 บาทก็เลยอยากต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะไปดูแลต้นทุนการผลิตให้ถูกลงมากกว่านี้ค่ะ
เรื่องต้นทุน เป็นค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆนี้ปรับราคาให้มัน
ค่ะ
สมดุลกับ ผลผลิตที่ขายไปแล้วได้ราคา ตันละเท่าไหร่เท่าไหร่ให้มันเกิดความสมดุลกัน
ค่ะมีเงินเหลือมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราเวลาเราขายข้าวไปเมื่อหักต้นทุนมันก็คือแทบไม่เหลือ
มันถึงจะ ใช่ ครับเดี๋ยว มาลงทุนใหม่ก็คือว่าเสมอตัวเงี้ยหมด <laughs> ตอนนี้ถือว่ายังแพงอยู่ครับราคาปุ๋ย
หมดมัน
พอเทียบกับเมื่อก่อนก็ ขึ้นไปเยอะ
ค่ะ
ไปเป็นเท่าตัวครับ
ค่ะ
ไปคุยกับร้านขายปุ๋ยนะคะเขาก็บอกว่าราคาปุ๋ยลดลงแล้วเจ้าของร้านบอกนะคะว่าราคาค่อยๆปรับลงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังสูงกว่าช่วงก่อนเกิดสงครามรัสเซียยูเครนปุ๋ยยูเรียค่ะปรับลดลงมามากที่สุดส่วนสูตรอื่นๆก็ลงเฉลี่ยกระสอบละประมาณ200 บาทแต่ว่าทางร้านบอกว่าไม่กล้าสต็อกสินค้านะคะเพราะว่ากลัวขาดทุนเช่นเดียวกับเกษตรกรจะมาซื้อก็เมื่อมีความจำเป็นต้องใช้ค่ะ
ตอนนี้แนวโน้มลดลงนะคะ แต่ว่าเป็นการปรับลดที่ไม่ได้ลดลงแบบฮวบฮาบเลยจะทยอยลงในบางเดือนเนี่ยก็จะมีการปรับลง1ครั้งหรือ2ครั้ง โดยเฉลี่ยต่อลูกตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเฉลี่ยต่อกระสอบละ200แต่ไม่ใช่ปรับลงทีเดียวเลย อาจจะทีละ50 30 20เป็นระยะระยะค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นปุ๋ยที่ใช้ใน นาในการทำนานะคะจังหวัดนนทบุรี
ครับ
จังหวัดปทุมธานีแถวๆนี้แถวกรุงเทพก็จะปลูกข้าวกัน แล้วก็มีบางส่วนปลูกปาล์มที่ปทุมธานีนะคะ ถ้าเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นี่ก็จะปลูกปาล์มปลูกยางพารากันเยอะนะคะ อย่างเช่นในจังหวัดตรังเนี่ยค่ะ ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เขาขายปุ๋ยเป็นรายใหญ่ในจังหวัดตรัง ตอนนี้ยอมรับนะคะว่าราคาปุ๋ยอยู่ในขาลงจริงๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้ราคาสูงจนเกินไป อย่างเช่นปุ๋ยปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะ ก่อนเกิดสงครามราคาอยู่ที่กระสอบละ 800 ถึง 900 บาท ตอนนี้นะคะขึ้นมาอยู่ที่ 1,800 ถึง 1,900 บาท ราคาเริ่มลดลงมานะคะ แต่ว่าก็ลดลงไปกระสอบหนึ่งเนี่ยประมาณ 200 ถึง 300 บาท อยู่ที่ 1,400 ถึง 1,600 บาท แล้วก็ยังจะทยอยปรับลดลงอีกเรื่อยๆนะ อันนี้มีสัญญาณตามมา แต่ว่าโอกาสที่แต่ละสูตรจะปรับลดลงไปอยู่ในราคาเดิมก่อนเกิดสงครามเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ทั้งค่าใช้จ่ายเงินเฟ้อ ค่าขนส่ง ซึ่งถ้าหากลดลงไปอยู่ที่ราคาปกติ เต็มที่ก็คงจะได้อยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 บาท ต่ำกว่าพันคงจะไม่เห็นอีกต่อไปค่ะ
จะย้อนกลับไปอยู่แต่ว่าจะไปอยู่ที่ราคาเดิมน่าจะเป็นไปไม่ได้ นะครับน่าจะเป็นไปไม่ได้
ถ้าจะสูงกว่าราคาเดิมอีกสักประมาณกี่บาทกี่ร้อย
แต่ก่อนมัน800 900ราคาปุ๋ยปาล์ม5สูตรสูง14 7 3 5 15 5 3 5อะไรพวกนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 1,200 อะไรโดยประมาณนั้นน่าจะเริ่มคงตัวประมาณนั้นครับ ก็แพงกว่าเดิมประมาณสัก 300-400 อะไรประมาณนั้นครับ
แต่ถ้าไปคุยกับนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยระบุนะคะว่าสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ปุ๋ยบางสูตรมีราคาแพงขึ้น การนำเข้าลดลงค่ะ อย่างเช่นปุ๋ย NPK สูตร 15 15 15 หรือว่าเป็นสูตรเสมอที่เกษตรกรเขาใช้กันนะคะ ราคาลดลงมามากที่สุด ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยยูเรียค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเลขครับเพิ่มปุ๋ยเคมีลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงคาดว่าปริมาณปุ๋ยอย่างไรก็ตามถึงต่อเนื่อง แต่ที่สั่งเข้ามาตรงนั้นแล้วปริมาณปุ๋ยยังเพียงพอความต้องการเพราะเกษตรกรก็ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ที่จะซื้อ
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีนะจากราคาปลายปีที่ถือว่าแม้จะลดลงก็ยังแพงอยู่ อย่างไรก็ตามในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนก็อย่างที่ผมได้กราบเรียนเนี่ยทำให้สูตรปุ๋ยเช่น15 15 15คือสูตรเสมอเนี่ยนะ NPK อาจมีระดับราคาสูงขึ้นเลยก็ได้และอาจจะส่งผลต่อปริมาณนำเข้าที่ลดลง
ไปดูราคาในตลาดโลกกันหน่อยนะคะ ปุ๋ยยูเรียค่ะ จากเดิมราคา 900 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ต้นเดือนมกราคมอยู่ที่ 400 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ ฟอสเฟตค่ะ จากตันละ 1,100 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ก็ลดลงมาอยู่ที่ 600 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ และโพแทสจากตันละ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ลงมาอยู่ที่ 600 ดอลลาร์สหรัฐ ราคาก็เห็นได้ชัดว่าลดลงนะคะ แต่ว่าพอมาถึงประเทศไทยนะคะก็จะมีหลายปัจจัยที่จะมีผลทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยค่ะจะแพงหรือว่าจะถูกอย่างเช่น อัตราเงินบาทหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ซึ่งจากการสำรวจสต็อกปุ๋ยของกระทรวงพาณิชย์ พบว่าผู้ผลิตแล้วก็ผู้นำเข้าปุ๋ยในสต็อกเนี่ยค่ะประมาณ 1,400,000 ตัน แต่พบนะคะว่าแนวโน้มการนำเข้าลดลง โดยปี 2021 อยู่ที่ 4.96 ล้านตัน แต่ว่าปี 2022 ลดลงไปอีกนะคะ อยู่ที่ 3.65 ล้านตัน ลดลงถึงร้อยละ 35 แต่ยืนยันนะคะว่าปุ๋ยยังคงมีเพียงพอค่ะ แม้แนวโน้มราคาปุ๋ยจะเริ่มลดลง แต่ก็ยังมีความผันผวนจากหลายปัจจัยอย่างที่บอกไปเรื่องของการใช้ปุ๋ยของอินเดียที่มีมากขึ้นด้วยนะคะ ความต้องการอาหารก็ทำให้หลายประเทศเพาะปลูกเพิ่มขึ้น ราคาน้ำมันและสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อจนจะครบ 1 ปีเนี่ยค่ะล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาปุ๋ยเคมีแพงขึ้น ซึ่งราคาแพงขึ้นก็กระทบกับเกษตรกรอย่างเลี่ยงไม่ได้จริง ๆนะคะ แต่ว่าเกษตรกรก็ไม่ท้อนะคะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยต้องหาทางช่วยเหลือตัวเอง อย่างเช่นเกษตรกรจังหวัดตรังค่ะ เป็นรายย่อยมากๆ เป็นเกษตรกรที่ปลูกพริกเขาบอกนะคะว่าปลูกพริกเอาไว้ 1 ไร่เท่านั้น เก็บผลผลิตส่งขายได้กิโลกรัมละ 180 บาท ช่วงนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดในรอบ 3 ปี นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แต่เขาบอกว่าราคาเนี่ยอย่าต่ำกว่ากิโลกรัมละ 100 บาท ถ้าหากว่าต่ำกว่านี้อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือพยายามควบคุมต้นทุนของตัวเอง โดยเฉพาะปุ๋ยถ้าอยากให้ผลผลิตออกมาสวยนะคะ คุมยังไงลองไปฟังเกษตรกรกันดูค่ะ
อย่าต่ำกว่าร้อย
ค่ะ
แต่ต่ำกว่าร้อยอยู่ไม่ได้
เพราะว่า
งั้นเปะ ปุ๋ยแป้ง
ปุ๋ยอย่างซ่อมแต่ไหนเลยอะเว้ยนี่
ปั่นว่า
ปันแต่ไหนคะ
ปั่นเจ็ดแล้วว่ะ
โอ้ยอันเอาหัวเขาลดลงแล้วมัน
นั่นนะแต่ว่าป้าเจอป่นนี้เนี่ยป้าเดี๋ยวเจอจำบ้านบ้านนี้
เดี๋ยวตึง ปุ๋ยอะไรคะปุ๋ยของ
ปุ๋ย อะไรยาร่า ไอ้ปุ๋ยเคมีอัน
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งกับปลาร่มเป็นที่
เขาต้องมีสิ
ต้องปลาร่มแต่ว่า
ค่ะ
แต่ไม่ปลาร่มอยู่ไม่ได้
มันแพงอะนะ
เป่งกับเป่งตึงปักกำใจไก่ขึ้นเพราะว่าเคมีมาก
อืมก็เลยต้องใช้อินทรีย์เป็นหลักกัน
กันใจอินทรีย์ปุ่น
พอถึงจุดจุดหนึ่งก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ ถ้าหากว่าปุ๋ยเคมีราคาไม่ลดลงเนี่ย
ครับ
ครับ
เกษตรกรก็จะไม่ปรับตัวลองไปหันใช้ปุ๋ยแบบอื่นๆ อย่างเช่นรายนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีแพงสู้ไม่ไหวเขาก็เลยลองหันไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมาผสมกัน ก็ได้สูตรใหม่
อืม
ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผลผลิตเนี่ยออกมา งดงามแบบนี้สวยแบบนี้ด้วย แล้วก็ประหยัดต้นทุนได้ด้วย สิ่งที่เขาทำได้ก็คือว่าการคุมต้นทุนไม่ให้เกิน
ครับ
100 บาทต่อกิโลกรัม ตอนนี้ราคาดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงตอนที่ราคาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นรายเล็กจริงๆ ปลูกเพียงแค่ 1 ไร่เท่านั้น เชื่อว่าคงขายในพื้นที่ชุมชนของตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ราคาปุ๋ยที่ถูกลงไม่ได้แปลว่าเราจะได้ซื้อปุ๋ยในราคาเดิมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำต่อไปแล้วก็ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอนั่นก็คือต้นทุน
อ๋อ
เพราะเมื่อไหร่ที่ต้นทุนเราถูกกว่าคนอื่นเนี่ยค่ะ เราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ
อืมใช่
ครับ